Waruta ได้ไปคุยกับพนักงานที่เขามาออกบูธที่ตลาดนัดนะคะว่า วิธีการกำจัดขยะและก็วิธีการที่แบ่งแยกขยะในเมืองที่ Waruta อยู่ เขามีอะไรบ้าง มีการแบ่งสีของถังขยะ แล้วก็มีการกำจัดไปทิศทางไหนบ้าง แล้วก็สิ่งที่เขาเป็นกังวลแล้วก็ตระหนักมากนั่นก็คือการที่ผู้คนทิ้งขยะไม่ลงถัง คือทิ้งไปเรื่อย แล้วก็ปริมาณขยะที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น จนจะไม่สามารถที่จะกำจัดขยะหรือรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยในเมืองที่อยู่หรือในประเทศที่เราอยู่ได้อย่างถูกต้องแล้วก็สะอาด Waruta วันนี้ก็เป็นบุคคลบุคคลหนึ่งที่มาอยู่ในประเทศนี้ถือว่าเราก็เป็นคนต่างด้าว แต่ถึงจะต่างด้าวอย่างไร Waruta ก็อยากให้ทุกๆคนที่อยู่ไม่ว่าคนเยอรมันเอง หรือคนที่มาจากประเทศอื่นที่มาอยู่ที่นี่ ก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลรักษาบ้านเมืองที่เราอยู่นะคะ รอบบริเวณบ้านที่เราอยู่ ขอให้มีความเป็นระเบียบสะอาดค่ะ แล้วก็ถ้าขยะเราทิ้งถูกที่นะคะ เราก็จะลดปริมาณขยะที่มีอยู่ในโลกนี้ด้วยค่ะ เพราะขยะทุกชนิดที่เราแบ่งแยกนะคะ เขาจะนำไปทำการรีไซเคิลใหม่ นั่นก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเอง ทำให้เราลดปริมาณขยะที่จะล้นโลกล้นประเทศของเรา รวมทั้งลดจำนวนทรัพยากรที่เราต้องขุดต้องถึงมาจากแผ่นดิน มาจากน้ำ มาจากสารพัดทิศ สารพัดรูปแบบ Waruta ก็ในฐานะที่ที่สนใจในกิจกรรมแบบนี้ก็อยากฝากถึงทุกๆคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Waruta ก็หวังว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้น สำหรับวันนี้ Waruta ก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่วยกันค่ะ